ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ผมก็มีไอเทมหนึ่งมานำเสนอนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีนะ เท่าที่ลองใช้งานดูคร่าวๆนะฮะ ก็วันนี้นี่ฮะผมจะมา เก้าอี้ มาให้ดูเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ที่สั่งจาก Shopee นะครับ เป็นเก้าอี้พกพานะฮะ ซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่นะนี่นะฮะผมไม่มีขาตั้งกล้องด้วย นี่ฮะนี่นะครับผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ คือเก้าอี้ที่ผมสั่งมาครับ คือด้านขวามือของผมนะครับ ส่วน เก้าอี้สามขานี้ที่ผมใช้ประจำนะครับ คือเก้าอี้ของเคชัวหรือซื้อที่ดีแคทลอนครับ ซึ่งมีขนาดต่างกันนะฮะเวลาพับเก็บนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง เก้าอี้สามขานะครับ ที่ผมใช้ประจำนี้ก็นั่งดีนะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แต่เวลาพกพาไม่ว่าจะเป็นสายมอเตอร์ไซค์ หรือสายแบกหรือสายแบ็คแพ็คนะฮะ ก็ลำบากนิดหนึ่งนะฮะมันก็ขนได้ไหมก็ขนได้นะฮะแต่มันก็ลำบากนิดหนึ่งผมก็เลยไปเจอไอเทมอีกไอเทมหนึ่งครับ นี่ครับอันเล็กนี่เป็นเก้าอี้พับพกพาขนาดเล็กนะครับ ซึ่งสั่งมาในราคา 139 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม มานะครับผมแกะออกมาจากซองละนี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ขนาดไม่ใหญ่นะใส่กระเป๋าได้สบายเลย 139 บาท ทีแรกสั่งมาคิดว่าจะกองแก๊งฮะเหล็กจะบางอะไรเงี้ยเฮ้ยใช้ได้นะฮะใช้ได้เลย ผมน้ำหนัก 75 กิโลน้ำหนักได้ เดี๋ยวผมจะกางให้ดูการกางเก้าอี้นะครับเนี่ย พอออกจากซองมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็ นี่นะฮะแยกออกมา นี่นะแยกออกมา ติดตัวนะครับ ก็เสียบตามล็อกเลยครับ นี่นะครับ เสียบตามล็อกเลย นี่ครับ ได้ครับเก้าอี้ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ วินาทีดีกว่าไม่ถึงนาทีนะ เป็นเก้าอี้พับเรียบร้อย เดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับ นี่ฮะ ผมหนัก 75 กิโลนะ นั่งได้นะครับ นั่งโอเคเลยนะ แข็งแรงอยู่ครับ 75 กิโล ก็ เอามาดูเทียบกับของ เคชัวนะครับหรือดีแคทลอนครับเคชัวนะ ตัวนี้ผมใช้ประจำนะครับแต่เวลาพก เป็นสายมอเตอร์ไซค์หรือสาย แบกนี่ก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันพกมันมีขนาดยาว แล้วก็ พกยากนะฮะพกยากนิดหน่อยแต่จริงๆก็พกได้นะฮะแต่ถ้าตัวนี้มา เป็นอีก item หนึ่งที่ เป็นตัวเลือกนะฮะสำหรับคนที่ชอบ มีเก้าอี้เป็นของตัวเองพกง่ายแล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ139 บาท Shopee ลองไปหามาใช้ดูได้นะจ๊ะ นี่ผมสลับใช้ ลืมไปนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บนะครับเก็บเก้าอี้ตัวนี้นะ จริงก็เก็บไม่ยาก แค่แยกร่างออกมาเนี่ยแยกร่างจากตอนที่มันออกมานะ นี่นะครับ ต้องแยกร่างแบบนี้ได้นะครับผม เห็นไหมฮะแยกเป็น3ท่อนนะครับ แล้วก็ทำการบิดนะครับ วัด นี่ครับได้แล้ว ทำให้ดูใหม่รอบนะครับ พอเราแยกร่างกัน3ท่อนแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะ ก็บิดนะครับ ได้ไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะใส่ถุงนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยดูการเก็บนะครับ2ตัวนี้เปรียบเทียบกันก็ได้นะครับ นี่ครับขนาดต่างกัน ก็สำหรับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ ชอบพกเก้าอี้ไปไหนมาไหน ราคาถูกครับไม่แพงจริงๆก็มีตัวเล็กกว่านี้นะแต่ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ก็เนี่ยราคาแค่139 บาทครับอย่าไปซีเรียสกับ วัสดุหรือราคา อะไรมากนะเพราะว่ามันก็ใช้ได้กันนั่งที่ไหนก็ได้นะครับลองไปหาใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ ใครสนใจแบบไหนก็ไปลองดูนะครับ